สวัสดีเอฟซีคอฮานอยทุกคนเนาะที่รอคอย ที่ถ่าเบิ่ง ที่ถ่าลุ้นเนาะ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว วันที่ 11 มิถุนายน ผ่านมาแล้วเด้อ ได้สามน้อยพี่น้อง ได้สามน้อย บ่หลุดพี่น้องเนาะ ดีใจ ดีใจ ได้สามน้อยอยู่ พี่น้องกะสิตามกันได้อยู่ดอกติเนาะ นี่ค่ารถค่าข้าวต้มขนมอยู่นั่นละ สามน้อย เฉพาะกิจกา เข้าน้อยหนึ่งน้อยกับ 31 ได้วิ่งได้หนึ่ง รูดหนึ่ง พิเศษลับพี่น้อง พิเศษ พิเศษบ่ทำงาน ปกติได้รูดหก คือ 60 VIP ได้รูดศูนย์ คือ 07 ได้สามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่หังบ่แตกสองเด้งสามเด้งคือแต่ก่อน ก็เข้าสามน้อย สี่น้อย สามน้อยเท่านั้นละ ได้สามน้อย บ่มีเด้ง บางมื้อมีสี่เด้งห้าเด้งนี่ มื้อนี้เขาบ่ กะสมบูรณ์อยู่ดอกพี่น้อง แต่หังบ่มีเด้ง บ่หลุดเทื่อหนึ่งได้สองเด้งสามเด้ง คือสุเทื่อ แต่ว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปได้อยู่ เดินหน้าต่อไปได้อยู่ พี่น้องผู้ใดติดตามก็สิบ่ขาดทุนดอกติ เป็นไปได้อยู่ มีนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆอยู่ ไปได้ ไปได้ ต้องติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหนีอย่าปากัน เบิ่งกันไป แลกันไป เป็นจั่งใดกะติดตาม ติดตามไว้ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ เบิ่งเอา แลเอา มื้อนี้วันที่ 11 ก็ได้สามน้อย มื้ออื่นวันที่ 12 ก็ลาวพัฒนาก็มานำ เข้าสองอย่างสามอย่างเนาะ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีก็ดีอยู่เดิ มีผู้คอมเมนต์มาว่าเขาดีอยู่ เฮงๆอยู่ แต่ว่าหังคนติดตามบ่ทันหลายพี่น้องเอ้ย ของปู่ มีหลักร้อย บ่ได้มีหลัก 2,000 3,000 คือเพิ่นดอก ยามใดดอก แต่ว่าเขาดีๆดอก เลขเบอร์ก็ได้ ไปดีเดินดี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็บ่ได้เมือบ้านมือเปล่าจักคนเนาะ ผู้มือหนักก็ได้หยอดกระปุกไว้หลายๆนั่นล่ะ ผู้ลงหน่อยก็ได้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายได้หน่อยแล้วแต่หลักทรัพย์ ไผสิลง ไผสิเข้าถืกช่องใด น้อยใด ลาวใด แม่นกว่ากันเนาะ มื้อนี้กะผ่านได้คือเก่า สามน้อย บ่หลุดจักเทื่อดอกเนาะพี่น้อง โดนๆ จะมีเทื่อหนึ่ง ปู่ขุนก็ภาวนาว่าให้ได้เข้าตลอดละพี่น้อง เอฟซีจั่งสิมีอยู่มีกิน ถ้าเข้าบ่ได้กะ เอฟซีกะลำบาก บ่มีอยู่มีกินเนาะ เอฟซีเนาะ ได้มีอยู่มีกินไปซุมื้อซุมื้อก็ยังไคได้เหลือเก็บ ได้สะสมไว้เนาะ 1 ปีก็จั่งมานับเบิ่งเทื่อหนึ่งได้หลายปานใด ได้ออกรถบ่ ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอา เอฟซีมาเบิ่ง บ่เว้าหลายยายห่าง เข้ามาเบิ่งเลย ฮานอยเฉพาะกิจเริ่ม สายแล้ว สายแล้ว พี่น้องสิรอคอย รอลุ้นเนาะ เฉพาะกิจ จับคู่เลย จับคู่ 23 จักหน่อยก็สิได้ลุ้นลาวแล้วพี่น้อง ลาวสามัคคี 23 16 16 16 51 51 89 51 แล้วก็ 25 25 89 89 90 90 วิ่ง วิ่ง 23 23 มีห้าคู่ มีห้าคู่ มีห้า มีหก มีสี่อยู่ มีห้า มีหกอยู่เลาะนี่ล่ะพี่น้อง บ่หลายดอก 23 วิ่ง กลมเด่นที่ 23 รอง 25 รอง 25 ยับขึ้นไปเรื่อยๆ FC ว่าเลื่อนดีๆเด้อปู่ว่าซั่นบัดนี้สิพยายามเด้อ FC เด้อ สิบ่ให้โดข้อถ้าเบิ่ง เลื่อนเรื่อยๆ สิพยายามบ่ลืม พิเศษ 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 พิเศษจับคู่ 90 70 70 90 70 97 97 49 49 69 69 วิ่ง วิ่ง 90 วิ่ง 90 วิ่ง วิ่ง 9 วิ่ง 0 กลมเด่นกลมเน้น 90 ร่อง 49 ปกติ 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 จับคู่ 19 19 17 19 17 63 63 63 01 01 01 30 30 วิ่ง วิ่ง 19 19 วิ่ง 19 กลมเด่น 19 รอง 01 VIP VIP จับคู่ 78 78 56 56 80 80 จักตัว 1 2 3 4 5 6 80 80 80 แล้วก็ 17 17 85 85 75 75 วิ่ง วิ่ง 78 78 วิ่ง 78 วิ่ง คมเด่น 78 รอง 85 รอง 85 ปู่ขุน ปู่ขุน อ้าว แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ วันที่ 12 มาแล้ว มาแล้ว สายแล้ว มื้ออื่นก็รวยกันเนาะ รวยรายวันกันมื้ออื่น รวยรายวันกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเด้อ มื้อนี้วันที่ 11 กะเข้าสามน้อยพี่น้อง มื้ออื่นเข้าเต็มสี่น้อย นั่นล่ะพี่น้อง มื้ออื่นมีหลายเด้งพร้อม มื้ออื่น วันที่ 12 มีลาวอีกต่างหาก ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาอีกต่างหาก มื้ออื่น มื้ออื่นมีลาวอีกต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 12 จันทร์ที่ 12 ลาวก็มา เอาพี่น้องไผเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ แคปไว้ แคปไว้ เพื่อสิบ่ได้หลงได้ลืม มื้ออื่นหาเทื่อนั่นก็สิบ่ได้มาเปิดเบิ่งอีกเนาะ เปิดเบิ่งดีๆ เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ เบิ่งโฆษณาให้แน่ พอได้สร้างตนสร้างโตสร้างค่าสมุดปากกานั่นพี่น้อง ช่องน้อยๆ ช่องปู่ขุนน้อยๆ แฮ่งไปดีดี แตกดีดีดอก ผู้ใดเข้ามาแล้วกะบอกหมู่บอกพวกเด้อ บอกพวกหมู่พวกเพื่อนฝูงซุมเซียนฮานอยทั้งหลาย เซียนลาว เซียนรัฐบาล เข้ามาเบิ่งแล้วก็บอกต่อๆ กันไป มื้อนี้ของวันที่ 12 เด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะกิจจับคู่ให้แล้ว มื้ออื่นด้วย จับคู่ 23 16 51 25 89 90 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 25 พิเศษ 90 70 79 49 69 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 49 ปกติ 19 17 63 01 30 วิ่ง 19 กลมเด่น 19 รอง 01 VIP จับคู่ 78 56 80 17 85 75 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 85 พี่น้องไปเข้ามาแล้วกะกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ เพื่อเป็น <coughs> ได้มียอดไลค์ยอดแชร์นำเพิ่น พอได้ตื่มกันเนาะ นี่น้อยๆ หนึ่งคนต่อหนึ่งไลค์ก็ตกลงแล้วเนาะพี่น้อง โอเคแล้ว ก็สิได้ขยับขึ้นสูงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ยังมันไปยอดไลค์ยังไปบ่ทันดีอยู่ ก็บ่ว่ากันดอก ให้ว่าแต่ FC เบิ่งอยู่ ให้เลขเข้าดีๆ เด่นๆ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ให้ FC สุผู้สุคนผู้มาติดตาม ผู้มาเบิ่ง ติดตาม ผู้รอคอย ปู่ขุนฮานอย จากทางช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยจัดให้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อ มื้ออื่นเด้อ วันที่ 12 ได้เทิงลาว เทิงลาวสองรายการนั่นล่ะ ฮานอยนำ โชคๆ มันๆ กันมื้ออื่น สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ